คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมสำหรับการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ครับผมเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อ Super Chat Super Sticker ครับผมส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับผม ก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวพัฒนาครับผมประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับผมกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้ วิ่งรูดห้าครับผม วิ่งรูดเป็นห้านะครับ สี่ตัวครับผม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม นะครับผม ต่อไปก็สามตัวครับ แล้วก็สองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม นี่นะครับผม มาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับ แล้วพอได้สามตัวเราก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดห้าครับผมสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง ห้า สามนะครับตัดสามตัวได้ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับผม กับหนึ่ง ห้า สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้ากับหนึ่ง ห้า สามครับผม ทีนี้เราก็จะเอาศูนย์ หนึ่ง ห้ากับหนึ่ง ห้า สามมาตัดเป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้ห้าศูนย์ครับผม ห้าหนึ่งครับ แล้วก็ห้าสามครับผม ตัวกันก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งครับผม กับหนึ่ง สามนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม ประจำวันศุกร์ที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ได้วิ่งรูดห้าครับผม สี่ตัวศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม สามตัวศูนย์ หนึ่ง ห้ากับหนึ่ง ห้า สามครับผม วิ่งรูดห้านะครับ สี่ตัวศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม สามตัวศูนย์ หนึ่ง ห้ากับหนึ่ง ห้า สามครับผม สองตัวเด่นครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สามครับผม อีกครั้งนะครับสองตัวเด่นครับห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสามตัวกันเป็นศูนย์ หนึ่งกับหนึ่ง สามครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ ตัวเลขก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวพัฒนาในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ